คือคือเริ่มแรกเนี่ย เอ่อเราต้องไป เอ่อเอาผลงานไปโชว์ที่งานวิชาการที่จังหวัดระยอง ทีนี้เราก็มาคิดกันว่าเราจะเอาอะไรไปโชว์ดีในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ถ้าเป็นการแสดงเนี่ยก็เลยพี่ก็เลยเสนอว่าเอาละครชาตรีไปไหมเพราะว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของเราที่ประชุมก็เห็นด้วย แล้วครั้งแรกก็คือ เอาเด็กกลุ่มหนึ่งไปแสดงที่ระยอง ปรากฏว่าได้รับความสนใจพอเด็กเขาแต่งแต่งชุดละครแล้วว่ามันดูโดดเด่นไงแล้วแล้วมันก็เป็นที่สนใจของคนที่ไปร่วมงาน พี่ก็เลยกลับมาคิดว่าเราเราลองมาทำละครชาตรีดู แต่ว่าถ้าจะให้ร้องให้รำเหมือนผู้ใหญ่อะเด็กเขาก็ยังทำไม่ได้ เราก็เลยเริ่มแค่การรำถวายมือ
การที่เราได้สอนกับเด็กเล็กอสองอสามเราภาคภูมิใจคือว่าเราอยากถ่ายทอดวัฒนธรรมของเราชาวบางปลาเป็นตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วเราอยากให้เด็กเรียนรู้ว่าการรำการร้องนี่เป็นยังไงจะได้สืบทอดกันต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะเราอยากให้เขาเก่งอยากให้เขาเป็นอยากให้เขารำได้ หาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะได้มีว่าเราเด็กเล็กยังสามารถที่เราออกไปรำได้อะไรอย่างเงี้ยโชว์ได้ค่ะ
ถามว่ายากไหมก็พอสมควรค่ะ เพราะว่าเด็กเขาไม่มีพื้นฐานมา เราก็ต้องมาสอนเขาทีละท่า อธิบายเขาทีละท่า ก็คือเริ่มต้น เริ่มต้นนี้ก็คือเราจะต้อง บอกการ จีบนะคะ ว่าจีบรูปร่างจีบลักษณะจีบเป็นยังไง สอนการรำเพลง รำเพลงช้า การรำเพลงช้าเราต้องสอนให้เขาร้อง มาตรฐานก็คือจะโจงจะทิงโจงทิงนะคะ สอนไป ถ้าเป็นระดับ เล็กเนี่ย เราเพลงช้าเราสอนไม่ต้องมาก ประมาณสัก สี่ห้าท่า แล้วก็เริ่มออกเพลงเร็ว
ช้าจงไปกะเกียมปี่ห้องกองจีน แตรสองกองชนะข้าวตอกดอกไม้เหรียญเงินเหรียญทองให้พร้อม เรากับน้องรจนาจะไปเรียบพระนครกัน เตรียมให้พร้อมนะท่าน
พะยะค่ะ
ยากแต่เราทำได้ค่ะ
สำหรับผมก็ยากเหมือนกันครับ แต่ก็จะสู้ชีวิตครับ
ส่วนหนูก็ ก็โอเคพอพอได้นะคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าลูกกล้าแสดงออกและแบบได้ รักษาวัฒนธรรมไทย
อย่าแบบทิ้งมันไปเลย มันเป็นละครพื้นบ้านขอให้ให้มันอยู่กับโลกตลอดไป
แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ละครชาตรีไว้นานๆนะคะ
ค่ะก็อยากให้รุ่นหลังๆเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะได้รู้จัก การรำไทยวัฒนธรรมไทยพวกละครชาตรีรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มา อนุรักษ์กันไว้เยอะๆค่ะ
ละครชาตรีในตำบลบางปลา ยังมีการแสดงอยู่ตามงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบวงสรวง งานแก้บน หรืองานที่ได้รับการว่าจ้าง ซึ่งการจ้างงานคณะละครชาตรียังคงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการอนุรักษ์และสืบสานอีกด้วย ละครชาตรียังสามารถพบเห็นได้ตามงานต่างๆ เพราะยังคงมีคนที่ให้ความศรัทธาเชื่อถือในด้านการให้ความปรารถนาที่เป็นจริง